ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่หน้ารถตู้มินิแวนของคารี่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะครับตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าด้านข้างนะครับของมินิแวนคารี่โยโย่นะเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันผมมีกุญแจอยู่ในมือแล้วนะกุญแจรุ่นนี้ออกแบบให้เป็นรีโมทนะครับผมลักษณะสไตล์เป็นคลิปนะครับ การใช้งาน control ได้ในขณะ ดับเครื่องนะฮะแต่สั่งให้เปิดปิดกุญแจให้เปิดปิดกระจกได้นะครับไปครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับ สตาร์ทนะฮะ โอเคครับ มินิแวนน่าใช้เลยทีเดียวนะฮะ <coughs> เป็นพวงมาลัย power มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแอร์นิดนะ แอร์ครับมีปุ่มทำความเย็นมีปุ่มนะฮะเร่งอุณหภูมินะครับ ปรับด้านหน้าด้านหน้าด้านเท้านะฮะ แล้วก็ด้านเท้าแล้วก็ที่เท้าแล้วที่ก็กระจกนะฮะมีลมออกมานะครับ โดยส่วนใหญ่เราใช้งานที่ตัวปรับเข้าด้านหน้านะฮะ มีไล่ฝ้าหลังนะครับ มีสัญญาณฉุกเฉินนะฮะอันนี้คือปรับลมเข้าลมออกนะครับ เกียร์ยังคงเน้นนะฮะออกแบบไว้ด้านบนเพื่อเพิ่มเนื้อที่ช่วงหน้าขานะฮะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ โอเคครับ ที่เด่นขึ้นมาก็คือในส่วนของตรงไมค์นะฮะ ไมค์เกวัดรอบ นะฮะ ยังเป็นเข็มวัดความเร็วยังเป็นเข็มนะครับ มีในส่วนของการตั้งทริปได้ทริปเดินทางนะฮะ ในส่วนของ ถังน้ำมันแล้วก็ความร้อนตัวนี้เป็นดิจิตอลนะครับ ออกแบบให้ ช่องลมแอร์นะฮะ มี4ช่องนะครับเกวัด <coughs> ระดับแก๊สนะครับ แล้วก็มาทางด้านขวาอันนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะฮะกระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้า นะครับเช่นเดียวกันกับทางด้านซ้าย นะฮะ ผมปรับเลยนะครับ เป็นกระจกมองข้างไฟฟ้า จะสังเกตนะฮะ รถรุ่นนี้ให้ออปชั่นมาค่อนข้างจะครบเลยนะครับที่เก็บของนะครับที่จุดบุหรี่ จกมองหลังนะครับอันนี้ไฟเพดาน นะฮะ ที่บังแดด ก็มีมาค่อนข้างจะครบอุปกรณ์ครบเลยนะครับแต่ตัวนี้เด่นนะฮะเสียงแต่เป็นสไตล์รถยุโรปนะครับ ราคานะฮะช่วงแนะนำ 398,000 พร้อม ประกันภัยนะครับผม ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับคารี่บางนาตราดครับขอบคุณมากครับ